วันนี้วันที่ 18 มั้ง มีเรือบรรทุกสินค้า มาเกยตื้นที่หาดเขาตะเกียบ ที่ตัวเขาตะเกียบเลยโทษทีฮะ เกยตื้นจริงๆด้วย ก็มีเรือชักจูงอยู่ลำหนึ่ง แต่ไม่ทราบว่าทำอะไรได้มีเชือกหรือเปล่า ก็ไม่เห็น อะไรมากเลย ไม่มีใครเลย คิดว่านะ